เด้อบัดนี้เพิ่นเลยสนใจ
มันติดกันน่ะ
ก็เอาออกทีละตัวอยู่ลูกแล้วก็วางย้าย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 ออกจากกัน
อืมไม่กลัว
มันจับได้อยู่
ไม่กลัวเพชรแต่ตะวัน
หนูจะไปกลัวทำไม
เห็นไหมดูคุณยายจับสิเห็นไหมแล้วก็จับใส่แล้วก็แยกแยกแยกเห็นไหมเออเห็นไหมเนี่ย
ยาย ยายจับได้อยู่เห็นไหม นี่
มาตัวนี้ละกันตัวนี้
นี่
จับได้ อ่า จับใส่แยกใส่ทีละตัวทีละตัวลูก
กลัวไม่อยากจับอ่ะ
จับถึงกันนะ
กลัวจับอ่ะ
อ่ะจับแล้วอ่าอ่าอ่าจับแล้วก็ใส่ให้ยาย แยกอันละตัวอันละตัวลูก
อืม เอาใส่เออนั่นไง
อย่าให้มันอยู่ด้วยกันเยอะ
ไอตัวเล็กจับด้วย
อ่ะข้าวเพชรจับแล้วจับใส่เลย เอาใส่ทีละตัวสิลูก
กลัว
กลัวทำไมหลังจับได้อยู่
หนูหนูก็หยิบอย่างนี้สิลูก
อุ้ยมันมีตัวหนึ่งที่มันปีน
สองมือดึงออกจากกันนะลูก
หยิบออกอย่างนี้
ตามมี
ดึงออกจาก
นี่ไง
ตัวหนึ่ง
กันลูก
นี่ไง
ด้วยเนี่ยตัวนี้มันต้องปีนด้วยอ่ะ
นี่ไง ยายพาทำอยู่
ตัวนั้นปีนมาเลย
อ้าวหนูใส่
อืมอ่า
ตัว
แล้ว
อ่าจับใส่ทีละตัว
หัวมันติดกันเหรอ
ไม่ติด
เนี่ย
ไม่ติดหรอก
ไม่ติดหรอก
ทำไมมันมี
ไม่ติด ไม่ติด
เนี่ย เหรอ
นั่นไง ยายยังทำได้
อุ้ย
โอ้ย
พี่บอย
นี่ไง นี่ไง
เห็นไหม
นี่ไง ยายยังทำได้
เออยังใส่ได้เลย
นั่น
แล้ว
เอาผ้าคลุมไว้มันก็ลงลูก
เดินมาอมปุ๊บ
อืมผ้าคลุมมันก็
ถ้ามัน
นี่อันนี้ยายใส่แบบไม่ใส่ตะกร้า
เออนี่ไง
ไม่ใส่ถาดลูก ไม่ใส่กระด้ง
มัน
อย่าดูอ่ะ
มันไม่มี มันไม่มีจอ ยายก็ใส่แบบนี้เหรอลูก
ใส่จอนี่
นั่นไง
เห็นไหมมันอยู่ข้างในเห็นไหม
นั่นไง นั่นไง
เห็นไหม
เห็นไหม
โอ้เต็มเลยแต่
เออ
เห็นไหม
มันติดอ่ะ
อ่าก็มันติดไงลูก มันก็เกาะเข้ารังมา
อยากดู ดูไม่ได้อ่ะมาม่า
อืม อืม นี่ไง มันก็อยู่แบบนี้แหละ
อ้าวไม่เก็บเหรอ
นั่นไง
ไม่เก็บอ่ะ
นั่นอ่ะ อันนี้มันทำรังเสร็จแล้ว
เก็บเลยตั้งใจ
ยังยังไม่เก็บยังไม่เก็บเดี๋ยว
ยังไม่เก็บลูกยังไม่เก็บลูก
เดี๋ยวยายจะพาเก็บไอ้นั่นไง
เก็บ
นั่นไงเดี๋ยวยายจะพาไป
เฮ้ยมองไม่เห็นอ่ะ เห็นเอ้ย
พายายจะพาไปเก็บ
เห็นหนอนด้วย เห็นหนอนด้วย ไม่ใช่หนอนหนอนด้วย
ไหน โอ้ตัวที่มันไม่ทำรังไง
ตัวไม่ทำรัง
อ้อ
ไหนอ่ะเก็บ
ตายแล้ว
ไหนอ่ะ
เด็กน้อยบ่เคยพอก็เคยเห็นนี่ ดักแด้
ตัวมันติดนะอืม
เอาไหมครับผมครับ
อืม
เฮ้ยยังไม่ถึงเลย
นั่นไง เก็บได้เลย
เต็มเลย
อืม
เก็บช่วยยายเร็ว
หยิบหยิบหยิบอย่างเงี้ยเงี้ย
ดึงออกมาใส่
อ่า
ใส่นี่ให้คุณยายแล้วลูกถังหนึ่งออกมาได้ไหม
อ้าวไอ้ตัวเล็กก็ทำเป็น
ถ้ามาจับมันด้วย
คุณยายใส่ถุงมือขันบ่ใส่กับคุณมือตำอันนี้มันแตกแต่แขนคุณยายแตกอยู่นี่
ของฉันก็แตกนะ
เหรอโอ้ไอ้นั่นพาไปเรียนอันนั่นเพิ่นนั่นลูกชายเพิ่นน่ะเพิ่นพาไปเรียนเป็นเพื่อนลูกชายเพิ่นเพิ่นน่ะ
เอาจับทำสำเร็จได้
อ่าทำได้
ไอ้ไม่เป็นแผลนิดเดียวไอ้บ้างเพียงเอาเพียง
อืม
นิดเดียว
แล้วแล้วไปโดนอะไร
รู้สิแล้วไม่ตรวจ
ปไหน
เอ้ยเอ้ย
ปสอง
ปหนึ่ง
อันนี้พี่ชมพู่
เออ
ปหนึ่ง
เออ
ปสี่หรือปสาม
ปหนึ่งมันรีบขึ้นไปเลยปหนึ่งเอง หนอน
หนอน
หนอนแตกดูมันเหลืออีกตั้งสองตัวตรงนี้ด้วย
หนอนไปเล่นไหม
มีตัวที่ยังไม่สุด
ไปเล่นไหม
เดี๋ยว ตรงนี้ด้วย
พี่ชมพู่ปสามหรือปสี่
ปสี่ย่ามีตัว